วันนี้เราจะมาพาคุณผู้ชมทุกท่านมาพบกับวิถีของคุณป้าท่านหนึ่งนะครับ ซึ่งประกอบอาชีพประมง เดี๋ยวเราไปพบเจอกับป้าท่านนี้ได้เลยครับ ยายแต๋วแต๋ว
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อยายแต๋ว ชื่อจริงนางเดือนแววกระโทก อยู่บ้านมาบกาด อำเภอคอนบุรี จังหวัดนครราชสีมา อาชีพของฉันทำอาชีพเลี้ยงปลา เลี้ยงปลา 6 เดือนยังได้กระตังทีหนึ่ง
ทำไมย่าถึงเลือกมาทำอาชีพนี้ครับ
ก็ไม่รู้จะพูดยังไงเนาะ ก็หันมาทำอาชีพนี้ก็ พอเลี้ยงตัวได้ ไม่มีไร่มีนาทำเลยมาทำในอาชีพนี้พอเลี้ยงตัวได้ ไม่ถึงกับรวยแต่พอได้ใช้ รายได้ก็ปีหนึ่งก็ประมาณแสนกว่า
ก็รายได้ใช่พอไหมครับ
ไม่พอดอกตอนที่จริงมันไม่พอ มันไม่พอ ที่ไม่พอใช้ก็ย้อนไหนจะค่าอาหาร บางทีก็ต้องไปซื้อปลามาไว้อีก ซื้อปลามาเลี้ยงต่อ ก็พอได้กินไปวันๆ พูดตรงๆก็พออยู่ได้ ได้ขัดสนอะไร
รวมๆแล้วก็ไม่ได้อะไร
รวมๆแล้วก็พอได้กิน
สถานะทางบ้านตอนนี้คุณย่าเป็นไงบ้างครับ
ก็ดีแต่งงานใหม่ ลูกเต้าก็ไปทำงาน มีครอบครัวกันทุกคน
ตอนนี้ลูกคุณย่าเป็นยังไงบ้างครับ
ลูกก็ไปทำงานทุกคนนะก็ไปทำงาน คนหนึ่งไปสอนมวยอยู่ประเทศนอก คนหนึ่งอยู่บ้านเป็นครู คนเล็กเป็นครู สอนอยู่โรงเรียนปลูกปัญญา ในโคราช
ย่าคิดว่าตอนนี้ย่าทำหน้าที่แม่ได้เต็มที่หรือยังครับ
ก็คิดว่าทำหน้าที่ได้เต็มที่แล้ว
คุณย่าจะทำอาชีพนี้ไปถึงเมื่อไหร่ครับ
ทำจนกว่าจะทำไม่ไหว เพราะว่า ไม่ได้ไปทำอะไรอีกแล้ว อาชีพ
อืม
อื่นก็ไม่มี พอได้อยู่ได้กิน วันๆไปวันๆเนาะ
อืมครับ
ก็ได้อยู่ได้กินไปวันๆ
ก็ มีความสุขดีกับอาชีพนี้
ก็มีความสุขดีกับอาชีพนี้
อ่าความสุขของคุณย่าคืออะไรครับ
ความสุขของคุณย่าคือ ได้เลี้ยงลูกมา จนมีงานมีการทำเท่านี้คุณย่าก็มีความสุขแล้ว
อ่าตอนนี้ลูกย่าก็สบายดีทุกคนเนาะ
จ้ะสบายดีทุกคน
ต่อไปนี้คุณย่ามีอะไรอยากจะฝากบอกไหมครับ
อ๋ออยากจะบอกว่าขอบคุณ ทุกคนที่ให้กำลังใจ ขอบคุณตัวเอง
อืม
ที่ เลี้ยงลูกมาทุกคนที่เขามีความสุขมีงานมีการทำกัน ขอบคุณตัวเองมากๆที่ มีลูกเต้าที่ดี ขอบคุณมากๆค่ะ
เรามาฟังความคิดเห็นของลูกสาวคุณยายกันเลยนะครับ คุณผู้ชม
ครับ คิดยังไงที่คุณแม่ทำอาชีพนี้ครับ
ใจจริงก็อยากให้เลิกเลี้ยงค่ะ เพราะว่ามันเหนื่อย แต่ก็มันเป็นความสุขของแม่ ค่ะ
อืม
ก็เลยให้แม่ทำต่อไป
นี่คือเรื่องราวของยายแววเดินกระทง คนไม่ธรรมดาของเรานั่นเองครับ